รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ100 ปี
ครับพี่น้องพ้อกันกับช่องยูทูบครูโน้ตลูกอีสานนะครับกะมื้อนี้กินง่ายๆครับพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเครื่องในนะครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเครื่องในงัวนะครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพิเศษนะครับ50 บาทสั่งเป็น เส้นหมี่นะครับหมี่ขาวนะครับน้องมักกินแต่เส้นหมี่พี่น้องเครื่องในมันก็สิมีพวก30 กีบนะครับมี นี่มี30 กีบมีอิหยังอย่างน้องก็บ่รู้จักเอิ้นบ่ออก <laughs> มีเนื้อเปื่อยนำนะครับมีเนื้อเปื่อยนำแล้วก็ผักเฮาหลากหลายเลยนะครับมื้อนี้กินกับกะปินะครับกะปิพริกเผากะปินี่นะครับ สุดยอดนะครับมี สลัดโอ้โหคือว่าล้างดีอยู่ เกือบตัวนี้พี่น้อง ขนาดว่าล้างดีอยู่เด้นี่ ใส่น้ำแล้วก็ซีดๆหนอนครับหนอนโอ้ยต้องเบิ่งดีๆเด้เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนครับแป๊บนึงบ่ได้
ล้างแล้วก็ต้องเบิ่งถิ่มบัดทีนี้นะครับ
<laughs> นะครับมีสลัดนะครับมีบักถั่วฝักยาวแล้วก็มีพริกนะครับอันนี้เป็นพริกสดบ่แม่นพริกเผาแต่ว่าพริกเผามีอยู่นี่เพิ่นให้มา3อันนะครับ3สีวางได้ละทั้ง3หมากเอา <laughs> ลักษณะน้ำมันบ่รู้ว่าเอิ้นว่าหยังนะครับหอมเปย์นะครับแล้วก็ ถั่วงอกนี่ กะปินะครับกะปิคำสุภาพของคำว่ากะปิคือเยื่อเคยนะครับเยื่อเคย มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องบาดทีนี้ ปรุงเรียบร้อยนะครับปรุงเสร็จเรียบร้อย เบิ่งเสื้อแห้งซักแห้งหดเด้อพี่น้องเงือดไหล พริกก็ใหญ่แต่เผ็ดดีครับ สุดยอด เผ็ดครับ แบ็คเก่า หกจักหน่อยขออภัยนะครับ <laughs> บ่ได้ไปกินอยู่เตียงครับมื้อนี้ มี2เตียง อร่อยมาก ร้านใกล้บ้านร้านเก่าล่ะครับ แซ่บ กัดเบิดบ่ได้เผ็ด ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วง นะครับแล้วก็ เรื่องนอกกินผักนี่แหละเพราะว่า แม่มะลิหมอบอกว่าอาจสิ มีเชื้ออิหยังในผักจั่งซี้นะครับเนาะที่แม่มะลิป่วยก็ จั่งใดก็ให้หายไวๆนะครับเด้อแม่นะครับเนาะก็ได้เข้าไปให้กำลังใจกันและกันนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ แต่ว่าพี่น้องก็เป็นห่วงมาว่าระวังแหน่เด้อล้างดีๆแหน่เด้อบัดนี้เนาะสิได้ล้างน้ำเกลือแล้วครับ ปกติก็ล้างดีแต่ว่าบ่ได้แช่น้ำเกลือแช่หยังอะนะครับบัดนี้ก็ต้องแช่อยู่ ป้องกันไว้ ว่าพื้นร้อนนี่ก็ เรื่องตรวจสุขภาพ ก็ตรวจทุกปีครับ ตรวจฟรีแต่กี้เรียนอยู่ บัดนี้จบมาแล้ว ก็ต้องเบิ่งว่าสิไปตรวจอยู่ไสบ่รู้ว่าค่าตรวจสุขภาพมันแพงบ่เนาะเพราะว่าเคยแต่ตรวจกับมหาลัยนะครับ มันแซ่บมากครับ วางไว้ก่อน ว่าสิกัดเบิดหน่วยนี่ บ่ไหวดอกครับกัดบ่ไหว มันสิยาก เผ็ดมามันสิยาก เมื่อคืนนี่ ฝนตก ว่าแม่นฟ้าสิรั่วครับ ตกแบบโอ้ตกแท้ตกว่าครับตกแรงแรง แรงคัก โชคดีที่แบบว่า ฟ้าเหลี่ยมซื่อๆบ่ร้องบ่หยัง แต่ว่าบ้านนอนนี่ โชคดีคือฝนตกแรงปานใดก็น้ำบ่เคยมีน้ำท่วมมีข่าวคราวน้ำท่วม เว้าก็อย่าให้มีนะครับ แซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิถามมายาย ยายเพิ่นกินแกงเห็ด เห็ดไข่ มีแต่จุ่มๆมัน ลุงเอามาให้นะครับ ลูกชายเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> เอามาให้ เป็นแกง กินอิ่มแล้ว เว้าพื้นกัน ห่างตำบักหุ่งมาหลายมื้อแล้วเด้ครับ ถามว่าอยากบ่นี่ อยากทุกมื้อครับ ประเภทตำ ขนมเส้น อยากทุกมื้อ แดงๆ พริกแดงใหญ่ๆ อ่อนต้อน หอมเปรย์นี่ก็เข้ากันด้วยกันนะครับ กับก๋วยเตี๋ยว แคบหมูจั่งซี้นะครับ ลืมตัวละ ลืมเอาแคบหมูมากิน บ่มั่นใจครับ ล้างแล้วก็ต้องเบิ่งอีก <laughs> เดี๋ยวประวัติศาสตร์สิซ้ำรอย มันสิยาก มันกินเข้าไปแล้วบ่เห็นทีหลังไคอยู่เด้แม่นบ่ <laughs> แต่เว้าพื้นผักนี่ ถั่วงอกเนาะบ่ค่อยกิน มีก็กินบ่มีก็บ่กินครับ บ่ค่อยซื้อมาใส่ตู้ไว้เลยสำหรับถั่วงอก แต่เคยเฮ็ด เคยปลูกอยู่เดะครับถั่วงอก อัดคลิปพร้อม ยอดวิวนี่ หลายแสนครับ ถ้าจำบ่ผิดหลายแสน แล้วก็ได้กิน ปลูกแล้วก็ได้ผลพร้อม ปลูกแต่ซึ่งนี่แหละครับ สำหรับผู้ใดมักกินถั่วงอก เราปลูกกินเอง ปลอดสารพิษกว่า ผักทุกอย่างล่ะครับ แต่ว่ามันก็บ่สามารถที่สิปลูกกินทุกอย่างได้ แต่ว่าเราสามารถที่สิเลือกได้ว่าเราสิล้างให้สะอาดบ่ เราสิเฮ็ดให้สะอาดบ่ จั่งใด แซ่บไปอีกแบบเนาะครับเนาะ เคยมีพี่น้องถามอยู่เดะ อันว่ากินกะปิเนี่ย กินกะปิกับอัน ก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับว่ามันเข้ากันอยู่บ่ว่าซั่นว่า <laughs> ขออภัยครับ เคยมีพี่น้องถาม นี่แหละแนวเข้ากันเลยครับกับ พริก ไปร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เพิ่นสิมีพริกเผาไว้เลยนะครับพริกเผาที่บ่อันที่เป็นพริกสดนี่นะครับบ่แม่นว่าพริกเผาที่เป็นเอาไปทอดเอาไปคั่วกับน้ำมันเด้พริกผงนะ คนละอย่างกันกินแบบนี้ก็แซ่บได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง เขาว่ากินอาหารรสจัด มันลดหุ่นยากแม่นบ่ครับ แต่ว่าเนาะ อดกินเผ็ดบ่ได้แหมครับ มื้อเช้านี้ก็บ่ได้ออกกำลังกาย <laughs> เพราะว่า เฮ็ดงานบ้าน คันมื้อใดซักผ้าแล้วบ่ได้ออกหรอกครับยามมื้อเช้า เพิ่มขึ้นมาอีก10นาทีแล้ว เป็นออก มื้อละ บ่แม่นมื้อละช่วงละ40นาทีเช้า40แลง40เดี๋ยวก็สิเพิ่มเป็น50นาทีไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่นะครับ รอเบิ่งการเปลี่ยนแปลง <laughs> ถึงสิช้าแหน่แต่ก็บ่เป็นหยังครับว่าแต่มัน บ่อ้วนขึ้น เพราะว่าเจ้าของ เฮ็ดคลิปอัดคลิปนะครับเสียมันลดลงแบบ รวดเร็วมันคงยาก คงสิยากอยู่ แต่ว่าเราก็เคยเฮ็ดได้อยู่หั้นล่ะครับช่วงที่ไปฝึกสอนล่ะ เคยเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วล่ะเนาะช่วงไปฝึกสอนก็ไปออกกำลังกายคือกันก็กินอัดคลิปแฮ่งกินก่อนนั่นก่อนไปออกกำลังกายอันนี้เนาะกินบ่เช้าก็เที่ยงแล้วก็จบครับแลงมาคือบ่กินเลยนะครับช่วงนี้ก็ยังลดได้เห็นไหมครับเป็นหยังตอนนี้สิลดบ่ได้ ลองเบิ่ง เรื่องอาหารที่เรากินแต่ละอย่างอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่ค่อย มีมันปานใดนานๆทีนะครับนานๆทีนานๆทีเนาะเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะนานๆที จั่งสิมีกิน แต่ว่ามันสิอาจสิไปอ้วนอยู่กับ ขนมจีน เทิงเจ้าของเป็นคนอ้วนเร็วนำ เหี่ยแตกเหี่ยแตกครับ เทิงเผ็ด ลมมา เย็นแหน่จักหน่อยบัดนี้ ตะกี้บัดบ่มา บัดคนสิอิ่มแล้วจั่งมา ลม ป๊าด อิ่มคักครับ เทิงผักเทิงอันก๋วยเตี๋ยวได้หลายคักมื้อนี้ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อพิเศษ 50 บาท ข้าวเหนียวแพนด้า ข้าวเหนียวแพนด้า พี่น้องบ่เห็นหลายมื้อแล้วสมุนนอน เห็นบ่พี่น้อง ข้าวเหนียวเอ้ย ข้าวเหนียว ยินบ่เหอ <laughs> หูสั่นเกิงเดิงอยู่ครับ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ให้การติดตามช่องยูทูปครูโน้ตลูกอีสานนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์เป็นกำลังใจแหน่ก็แล้วกันนะครับ กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ กดไลก์ติ๊กเดียวนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ให้มีแรงสู้ต่อเฮ็ดคลิปต่อนะครับ เอา คำเว้าใดคำจาใดบ่ถูกใจก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ